ยูยู
ฮะ
คุณพ่อเขาบอกว่าจะกลับบ้านละ
เอ๊ะ ถึงช่วงเวลานั้นแล้วเหรอ
โธ่ทำไมพักนี้เย็นชาจังเลยนะ เพราะฉะนั้นเสาร์นี้อยู่บ้านด้วยละ
อืมเข้าใจแล้วไปก่อนนะครับ
อ๋อ อืม
หืม อ๋อ นี่เธอไม่เป็นไรนะ นี่ไหวไหม
ต้องปกป้องธงเอาไว้ให้ได้
เอ๊ะ เข้ามาข้างในก่อนเถอะ
ตอนธงเขี้ยวโบกสะบัด
ฮะ
คุณโทมาริ ไม่พบคนน่าสงสัยครับ
เยี่ยมคอยเฝ้าระวังกันต่อไป
Yes ma'am
ฮะ
พวกล่าทีมนะสิ
เอ๊ะพวกล่าทีม ฮะ
นี่ ของชิโนบุคุงคือทีมบลูมันเดย์ก็แปลว่ามาจากโคมัตสึเลยเหรอจ๊ะ
ครับ จู่ๆคนจากทีมที่ไม่รู้จักก็บุกมายึดที่เล่นประจำ ขู่ให้พวกเรายอมจำนน หรือไม่ก็สู้กับพวกมัน
ถ้าเลือกสู้แล้วแพ้เขาขึ้นมาล่ะ
พวกนั้นก็จะ เผาธงประจำทีม
ไงดีอะจริงเหรอเนี่ยยังไงเนี่ยเผาเลยเหรอ
ทางนี้ชินกับพวกมาท้าดวลแล้วล่ะ
แต่ว่า คนพวกนั้นเก่งกันมากๆขนาดหัวหน้าทีมผมก็ยังสู้แพ้ แต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องปกป้องธง ก็เลยวิ่งออกมา หนีออกมา
เข้าใจแล้ว ลำบากแย่เลยนะ เออ
ขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วนะ
เอ๊ะ ใช่ครับพวกนั้นใช้สลิปลายนี้นี่แหละ
ดูหน่อยดูหน่อยเจ้ย
อะไรเหรอ
อ๋อเปล่านายนี่วาดรูปเก่งนะเนี่ย
เพิ่งจะรู้เหรอ
นั่นสินะ
เป็นลายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
อ่า
เรื่องทีมล่าทีมนี่ก็เป็นที่พูดถึงในเน็ตเยอะเลยนะ แล้วก็เจอที่บอกว่ามีทีมถูกเผาธงด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ
อืม
กระแสตอนนี้คือเรียกรวมหัวหน้าทีม ของระแวกนี้เพื่อประชุมหาวิธีตอบโต้นะ
สายข่าวนักเลงเหรอ
แค่ได้ยินจากเพื่อนเก่านะ นัดกันสุดสัปดาห์นี้แหละดันจิ
อ๋อ อ๋อ งั้นคงต้องไปแล้วล่ะ
เพื่อนเก่าสินะ
สมัยชาติที่แล้วนู่น
ชาติที่แล้วนะ
ตอนนี้ไฟยังไม่ติดเลยนะโทษทีนะ
ขอโทษนะครับที่จู่ๆก็เอาปัญหามาให้
เอ๊ะ พูดเรื่องอะไรล่ะเนี่ยที่นี่ต้อนรับทุกคนนะ แล้วก็พวกล่าทีมนั่นน่ะมีลูกพี่สักอย่างขำๆอยู่แล้ว
อืม
คงเป็นห่วงเพื่อนๆในทีมสินะ
เออขอโทษนะ คงขำไม่ออกเนอะ
อืม <laughs> ดูนี่สิครับธงประจำทีมของผมเอง ผมภูมิใจมากๆเลย เพราะทุกคนช่วยกันออกแบบขึ้นมา ช่วงวันหยุดก็มากันตลอดเลย คุณดันจิดูน่าจะเก่งนะครับ
ตามีแววนี่เก่งสุดยอดเลยล่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สู้แล้ว
โห ดีจัง ถ้าหัวหน้าทีมผมสู้เก่งๆ ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก ถ้าผมมีพลังมากกว่านี้แล้วก็คงปกป้องทีมเอาไว้ได้
นี่ อยู่นี่จนกว่าเรื่องจะสงบดีไหม
เอ๊ะ แต่ว่า
บอกแล้วไงว่าที่นี่ต้อนรับทุกคนนะ นะ
ครับ สมัยผมตอนแรกๆรู้ตัวอีกทีก็มาคลุกอยู่ที่นี่ซะแล้วล่ะ
งั้นเหรอครับเนี่ย
เพราะงั้นอยู่นี่ไปก่อนก็ไม่เลว
เออ
เอ๊ะ อะไรเหรอ
<laughs> คิดว่าทั้งคู่น่ะเหมือนกับพี่ชายแล้วก็พี่สาวเลยล่ะครับ
เหรอเหรอ
ขอโทษนะครับคงไม่ชอบสินะครับ
เปล่านะไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยอะ
<laughs>
คุณเมกุมิคุณยูยุ สัญญากับผมสักอย่างสิ
อะไรเหรอ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วยปกป้องธงของ Blackout ไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาเจออะไรเหมือนกับทีมของผม อ๋อ
อืมฉันสัญญาเลย
อ๋อ อืม <laughs> งั้นต้องเอาธงไปซ่อนให้ดีๆนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ธงอยู่ไหนเหรอครับ
โทมาริเอาไปซ่อนในกระท่อมตกปลาเพื่อเกิดเหตุสุดวิสัยนะ
งั้นเหรอครับ งั้นก็หายห่วงแล้วเนอะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ฮะ อ้าวว่าไง
เอ๊ะ คือว่า อ๋อ พ่อผมจะกลับมาบ้านนะครับ
งั้นเหรอ
เออเออคือว่า
ฉันมีธุระด่วนคงไม่อยู่สองสามวันนะ
เออครับเออแล้วการประชุมหัวหน้าทีม
คิดว่าคงจะกลับมาทันน่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ต้องไปบอกทุกคนหน่อย
อ๋อ เออ
ขอฝากที่เหลือด้วย รบกวนนายหน่อย
อ๋อ
ก็ประมาณนี้แหละ เลยจะไม่อยู่สักพักหนึ่ง
อยากได้เงินเป็นเนื้อเป็นหนังเลยจะขึ้นเรือประมงอีกรอบหรือไงล่ะ
เอ๊ะ
ก็
เอ๊ะ
เออ
จะเรือหรือบอลลูนก็ขึ้นขึ้นไปเถอะ
ฮะ
อ๋อ
อืม
อืม นั่นสินะ
ดีละที่เหลือพวกเราลุยเองนะ
Yes ma'am
ทุกคน
จะไล่ตะเพิดพวกนั้นกลับไปให้เองไปดู อืมอืม
พวกนาย ขอบใจมากนะ
<laughs> อย่าลืมของฝากกันละกันนะ
ถ้าได้กลับมานะ
ว่าไงนะทุกคนจัดหนักได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ห้ามลืมของฝากเด็ดขาดเลยนะ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเนี่ย
นี่นะ
กันที
คุณพ่อมาถึงสถานีแล้วค่ะ
เอ๊ะมาแล้วเหรอยูกิจัง
ฮะ
เอาไงดีแม่ใส่ตัวไหนดีนะ
เออ ตัวไหนก็ได้มั้งคะ
อ่ะโธ่อากิจัง
ฮะ
คุณดันจิกลับมาแล้วหรือยังครับ
เฮ้ย
ยังเลย วันนี้มีประชุมหัวหน้าทีมด้วยสิ
ขณะนี้หมายเลข
ได้เรื่องไหม
กลายเป็นอาหารปลาไปแล้วละมั้ง
ก็อย่าไปแช่งเขาแบบนั้นสิ
ยังไม่มีใครลบไปอีกนะนั่นนะ
ดันจิล่ะ
ติดธุระนะ เป็นฉันไม่ได้หรือไง
เปล่าสักหน่อย เธอก็ดังพอตัว แถมซากุสะก็มาด้วย เข้ามาสิ
โห ไม่เห็นรู้เลยว่านอกจาก Blackout ยังมีทีมเยอะขนาดนี้นะ
เพราะปกติไม่ค่อยได้สุงสิงกันนะ
การได้สู้บนสังเวียนเดียวกันโดยไม่เกี่ยงเรื่องอายุหรือว่าตำแหน่งทางสังคมเนี่ยคือข้อดีของแวนการ์ดเลยนะ
เอาเอา พวกหางแถวของพวกแบล็คเอาท์นี่หว่า ดูถูกพวกเราเกินไปหน่อยมั้ง
ขอโทษทีนะหัวหน้าโรงงานยุ่งนะไม่เหมือนพวกเธอหรอก
ว่าไงนะ
แง่ น่ากลัวจุงเบย
เฮ้ย
หยามกันชัด
ๆนี่นี่นี่พอได้แล้วนะ
เลิกกัดกันสักทีการประชุมจะเริ่มแล้ว ที่เรียกมารวมตัวนี่ก็มีเรื่องเดียว คือจะทำยังไงกับไอ้พวกล่าทีมที่อาละวาดอยู่ใครคิดยังไงก็ว่ามา
พวกเราแค่อยากเล่นการ์ดสนุกสนุกเอง
ๆเฮ้ยน่าปวดหัวเป็นบ้าเลย ผู้ชนะจะทำอะไรกับผู้แพ้ก็แล้วแต่จะตกลง แต่ว่าจะต้องไม่มีการเผาธงเด็ดขาด
สำหรับพวกเรา ธงก็คือประวัติศาสตร์ของทีมที่รับสืบทอดมาจากรุ่นพี่มันเป็นศักดิ์ศรี และการเผาธงก็คือการล้ำเส้นที่ไม่ควรล้ำเด็ดขาด
ที่รักจ๊ะขอต้อนรับกลับบ้าน
กลับมาแล้ว
น้ำจ้าที่รักค่ะ
ขอบใจนะ ยูยุ ลูกดูเปลี่ยนไปหน่อยนะ
แล้วเหรอครับ
ก็เพราะได้เจอเพื่อนแปลกๆนะสิ
ฮะ
โห
ใช่ใช่ถึงจะดูเถื่อนไปหน่อยแต่ก็เท่ดี
นะ
โห
แล้วจุดสังเกตของพวกเผาธงล่ะ
อาทิตย์ก่อนมีคนหอบธงหนีมาหาพวกเราเขาเห็นสลีปเฉพาะของพวกมัน บนสลีปมีลวดลายแบบนี้
แล้วคนที่หนีไปนั่นน่ะ
ของทีมบลูมันเดย์
ฮะ
บลูมันเดย์งั้นเหรอ
เมื่อมีอะไรงั้นเหรอ
บลูมันเดย์เนี่ยทีมแตกไปสองอาทิตย์แล้วนะ
เอ๊ะ
จะหอบธงหนีมาได้ไง
อย่าบอกนะว่า
มันชักจะแปลกๆแล้วนะหมอนั่นจะมีธงอยู่ได้ยังไงกัน
งั้นเด็กคนนั้น
ตอนนี้เด็กนั่นอยู่ไหน
เมกุมิ เรารีบกลับกันเถอะ
นี่มันแปลกๆแล้วนะ
ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ดูนั่นสิ
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ
อ๋อ
ดังมาจากทางม้าหมุน
ทุกคน
ไม่เป็นไรนะ
เจ้าพวกนั้น ฝีมือเจ้าพวกนั้น
เจ้าพวกนั้นเหรอ อ๋อ
อ๋อ คุณเมกุมิ
ชิโนโบะคุงดีจังเลยที่ปลอดภัย ชิโนบุคุง
อะล้อเล่น มาซาโนริ มันกลับมากันแล้ว
คุณมาซาโนริสิ
เอ๊ะมาซาโนริ
หมายความว่ายังไงนะฮะถ้าบอกว่าเป็นมุกแบบนี้มันไม่ขำเลยนะ
เดี๋ยวจากนี้ได้ขำแน่
งั้นก็ไม่ต้องใช้นี่แล้วเนอะ พาม
นั่นมันธงของทีมบลูมันเดย์
ใช่แล้ว
นั่นสินะ เขาทิ้งโลด
ฮ่ากว่าจะได้เผา
ไม่นะ
พวกที่ตระเวนเผาธงทีมอื่นก็คือพวกเธอเองสินะ
ไม่แล้ว <laughs> ไม่รู้สินะ
อ๋ออ้าว มีธงใหม่อยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ
ธงนั่น
พี่สาวอุตส่าห์บอกที่ซ่อนหาง่ายสุดๆไปเลย
เมกุมิจังใจดีฝุด
ยกโทษให้ไม่ได้
ทำแบบนี้เพื่ออะไรมีเป้าหมายอะไรกัน
ว่าแต่ยูยุจังล่ะ
ก็บอกว่าวันนี้ไม่มาไงล่ะ
เอาเหรอแหมอุ้ย
อืม
ตอบคำถามมาได้แล้ว
<laughs> นักเลง
เล่นสนุกจบแล้วใช่ไหมมาซาโนริ
เอบาตะโทยะ
มาซาโนริ เลิกเล่นโง่ๆได้แล้ว ชิงธงจากพวกมันมาสักที
เอาหน้าเอาหน้าอุตส่าห์เตรียมมาทั้งที ถ้าไม่อยากโดนเผาธงก็มาดวลกับพวกเราซะและถ้าพวกเธอแพ้ก็ส่งธงมานี่จากนั้นจะกดสวิตช์
เอ๊ะกดสวิตช์แล้วจะเป็นยังไงงั้นเหรอ
เอาไว้ติดตามชมนะครับ
จี
ไม่ต้อง ฉันขอจัดการเอง
เป็นใครฉันก็ไม่เกี่ยง
งั้นก็ฝากโทยะจัดการเมกุมิจังทีนะสำหรับฉันขอศึกล้างตากับซาคุสะจังนักเลงเก่า
Stand up
Vanguard
Vanguard
Ride เป็นฟอร์ด จบ turn
Turn ของฉัน ride เป็นคาริส <laughs> ขนาดยูยุยังเคยชนะนายเลยฉันก็ต้องทำให้ได้
คราวนี้ฉันก็จะชนะอีก ด้วยสุดพลังของ deck นี้
<laughs> พลังใจดีจังเลยนะ ก็เอาสิอยากเจ็บตัวก็เข้ามา ร้อนแรงกว่าคราวก่อนแน่นอน
โจมตี
สู้ได้เถนตรงดีนะ ไม่ได้เกลียดหรอก
<laughs> หาฉันไม่ยกโทษให้นายแน่ ขี้ขลาดที่สุดมองผิดไปจริงๆ
ขี้ขลาดเลยฉันไม่สน ถ้าคลั่งสันตินักก็ฟังให้ดี Ride เป็นบาสติออน call สี่ใบ จากนั้น skill ของ Dark Strain unit เกรดสามสามารถ boost ได้ ฟาดูเอลโจมตี skill ทำงานได้รับเพิ่มหนึ่ง critical
Perfect Guard
บาสติออนโจมตี
ไม่ป้องกัน
Twin Drive อย่าลืมว่านี่คือสนามรบ skill ของบาสติออนทำงาน Drive check เจอเกรดสาม stand ฟานูเอล พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น
World Order Abyssal Dark Knight
เป็นแววตาที่ดีขนลุกไปหมดเลย
ให้ Vanguard โจมตี
โอ้ไม่ป้องกันหรอกแบบนี้
ว่าไงนะ
ถ้าคำนวณแล้วไม่ได้ผล ก็ต้องสู้ด้วยลูกบ้า ประสานเวท แวนการ์ดอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้หรอกไปด้วยกันนะออกเดินทางสู่นรกภูมิมืดมิด
ไม่มีทางซะละเห็นแบบนี้แต่ฉันก็เลือกนะ ออฟฟิศโจมตีแวนการ์ด
เย็นชาจังเลยแต่ว่า ตอนนี้เริ่มจะจมแล้วนะ ลึกลงไปลึกลงไป ใช้งาน Blitz Order หนทางที่ถูกปิดกั้น แวนการ์ดฝ่ายตรงข้าม critical ลบหนึ่ง
Twin Drive Critical
ถ้าคิดว่าทุกความมืดคือพวกนายคิดผิดแล้ว เพราะในความมืดมีวายร้ายที่ยินดีติดอยู่ในนั้นอยู่ด้วย
แมกโนเลียโจมตี
ไม่ป้องกัน
ไม่ยอมให้นายไม่ให้คนอย่างพวกนาย มาชิงไปได้หรอก ถ้าฉันปกป้องเอาไว้ไม่ได้ก็กลับมาไม่ได้อีก First check Front trigger Second check <laughs> แมกโนเลีย
อย่าเสียสมาธิสิ ถ้ายิ้มระหว่างการดวลอีกฝ่ายจะดูหมิ่นเอาได้ เตรียมใจมาแค่นั้นปกป้องอะไรไม่ได้หรอก
ไม่จริงสักหน่อย
ประสานเวท
สารเวทอีกแล้ว
สองคนที่ถูกชโลมด้วยความมืดผู้ที่เข้าใกล้ความตายมากกว่า
อะไรนะ
จะถูกสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความมืดกลืนกิน
Persona ไร
ไม่จริงนะ
เป็นการต่อสู้ที่ไม่เลว
ความมืดอาจมอบความอบอุ่นให้ได้ก็จริง แต่คราวหน้าก็ระวังหน่อย
จบกันสักที
พ่อช่วยล้างไหม
ไม่ต้องครับ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย
งั้นเหรอ เหมือนลูกจะได้เจอพวกพ้องที่ดีนะ วันนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ ที่นัดไปเล่นการ์ดกันน่ะ
ครับ แต่ไว้ไปวันอื่นก็ได้นะ ฮะ
ลูกไปเถอะ
เอ๊ะ
ตอนพ่ออายุเท่าลูก พ่อก็ติดเพื่อนมากกว่าครอบครัวเหมือนกันถ้าอยากไป ไม่สิ ลูกไปเถอะนะ
อ๋อ
มาที่เหลือเดี๋ยวพ่อล้างเอง
ครับ ผมไปก่อนนะ
ชนะแล้วชิวๆ
เธอควรจะมองให้ขาดนะว่า turn ก่อนหน้าจะโค่นฉันลงหรือเปล่า โจมตีครึ่งครึ่งกลางๆทำอะไรไม่เด็ดขาดถึงได้เป็นแบบนี้ยังไงล่ะ
ฉันนะ ฉันนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ เจ้าบ้าดันจิ เวลาสำคัญอย่างเนี้ย หมดทำอะไรอยู่นะ
ถึงเวลาของเจ้านี่แล้วมั้ง
กดเลยกดเลยฮะ
จะกดแล้วนะ
อะไรอะไรนี่นี่ จะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เน่
จงดูการ์ดของฉันซะ มาซาโนริเองนะคราวนี้เป็นการ์ดของฉันบ้างขอแนะนำจอมเวทวิญญาณจุติแห่งพิรุณปริศนาซอก้าให้รู้จักซอก้าเป็นอัจฉริยะในการเล่นกับ drop zone สามารถคืนชีพให้ unit ใบไหนก็ได้แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ unit order card ก็เป็นของเล่นของซอก้าเมื่อใช้งาน normal order สามารถผสานเวทออเดอร์ใน drop zone ใช้งาน skill ต่อไปได้เลย drop zone คือการ์ดบนมืออีกชุดนั่นเอง ตอนต่อไปพิธีกรรมของมังกรไฟ